นี่เป็นหูฉลามนะครับ หูฉลามหูใหญ่ๆเลยนะครับ เนี่ยนี่คือผมนึ่ง3 ชั่วโมงแล้วครับ ก่อนจะนึ่งผมจะต้มก่อนนะครับ ต้มน้ำร้อนครับ น้ำเดือดครับ ใส่หูฉลามลงไปครับ แล้วก็ปิดไฟนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำครับ แช่ตู้เย็น1 คืนครับ แล้วก็มานึ่งอีก3 ชั่วโมงครับ ก็จะได้เนี่ยครับ เท่าที่เห็นนะครับ อันนี้คือนึ่ง3 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มาตัดนี่ครับ ตัดเขาจะเป็นกระดูกอ่อนนะครับ จะไม่มีกระดูกแก่ผสมนะครับ ส่วนตรงนี้ผมจะเก็บไว้ต้มซุปนะครับ เป็นซุปหูฉลามน้ำใสนะครับ ผมจะเอาส่วนตรงนี้ครับไปต้มนะครับ นี่นะครับ กระดูกอ่อนครับ คอลลาเจน เยอะมากๆนะครับ ได้ประโยชน์มากๆนะครับ ตรงนี้นะครับ เวลาต้มนี่น้ำเขาจะแบบ เหนียวๆนะครับ เข้มข้นมากๆเลยนะครับ ส่วนตรงไหนนี้ก็เอาออกนะครับ นี่ครับ อันตรงนี้ใช้ไม่ได้นะครับ เอาออกครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ข้างนอกนะครับ อันนี้ก็เอาออกนะครับ แต่ว่าต้องให้นึ่งรอบสุดท้ายก่อนนะครับ อันนี้ผมจะนึ่งรอบสุดท้ายนะครับ ผมก็ไปใส่ไม้ไผ่ครับเนี่ยครับ ทำเหมือนหูฉลามเล็กเลยนะครับ ดับกลิ่นด้วยขิงครับ แล้วก็ต้นหอมนะครับ อันนี้คือนึ่งรอบที่2นะครับ แต่ว่าใช้เวลา3 วันนะครับ วันละ5 ชั่วโมงนะครับ ผมจะไม่นึ่งยาวนะครับ ก็ใส่ เหล้าจีนแล้วก็น้ำมันงาครับ ดับกลิ่นครับนี่ครับ ใส่น้ำให้เต็มนะครับ เปิดไฟนึ่งครับ นี่คือวันที่3นะครับ ผมตัดมาให้ชมนะครับ ได้เลยครับ นี่นะครับ หูขนาดนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วผมก็มาปล่อยน้ำเหมือนเดิมครับ ไล่คาวเขาออกนะครับ แล้วคราวนี้ครับ เมื่อขาวๆที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับนี่ครับ เขาจะ ลอกง่ายเลยนะครับ แล้วก็ผมจะใช้มีดนะครับ มาขูดขูดขูดอย่างนี้นะครับ ขูดทั้งสองด้านนะครับ ค่อยๆขูดนะครับ ขูดทุกหูเลยนะครับ จากแข็งๆนะครับ พอนึ่งแล้วเนี่ยครับ3 วันครับ เขาก็จะ ขูดง่ายนะครับ แล้วเขาจะมีส่วนตรงข้างในด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนชมนะครับ ข้างในแล้วก็ขูดออกนะครับ นี่ผมให้ดูวิธีทำเลยนะครับ เนี่ย ดูนะครับนี่ครับ เปิดออกไปครับ ตรงกลางนะครับ ตรงกลางของเขานะครับ เขาจะมีขาวๆด้วยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เอาออกเหมือนกันนะครับ เอาออกจนสะอาดนะครับ ก็ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ ค่อยๆทำครับ นี่เป็นวิธีทำสไตล์ของผมนะครับ จากหูแห้งๆเลยนะครับ หูแห้งเหมือนหู เล็กที่ผมให้ชมคลิปที่แล้วนะครับ คล้ายๆกันครับ แต่อันนี้ขนาดใหญ่กว่าครับ นี่ก็เสร็จแล้วครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ สวัสดีครับ